สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูมิ้นอีกแล้ว วันนี้ครูมิ้นก็จะมาสอนวิชาภาษาไทย เรื่องคำกริยานั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนภาษาไทยเรื่องคำกริยา เรามาทำอะไรกันคะมาบริหารสมองกันก่อนนะคะ เด็กๆทำท่าตามคุณครูเลยนะคะ เอามือวางไว้ที่อกค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ไหมคะ อีกรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ลองทำดูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ บริหารสมองกันไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องคำกริยากันเลยนะคะ คำกริยาคือคำที่บอกอาการหรือสภาพของคนสัตว์สิ่งของ เช่น กระโดด พูด เต้น เรียน นอน วิ่ง เดิน เป็นต้นค่ะ คำกริยาแบ่งออกเป็นหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ แต่สำหรับชั้นป.3 คำกริยาจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกันค่ะ คือ 1. อกรรมกริยา คือไม่ต้องมีกรรมมารองรับ คือกริยาที่พูดออกไปหรือแสดงออกไปแล้วรู้เลยว่าเป็นคำกริยาที่เป็นอกรรมกริยา มีความหมายชัดเจนในตัวเอง 2. สกรรมกริยา จะต้องมีกรรมมารองรับ จึงจะมีความหมายที่สมบูรณ์ เด็กๆไปดูเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะคำกริยาทั้งสองชนิด คืออกรรมกริยา ก็นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีแดงๆนะคะ จะเป็นคำกริยา อกรรมกริยาก็คือเป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ก็มีความหมายชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เช่น สุนัขหอน ฉันหิว คนวิ่ง ต่อไปสกรรมกริยาจะต้องมีกรรมมารองรับข้างท้าย จึงจะมีใจความที่สมบูรณ์ เช่น น้องกินขนม ฉันดูโทรทัศน์ แม่ค้าขายผลไม้ เป็นต้นค่ะ